จะว่าไปแล้วนะครับถ้าพูดถึงปัญหาการจัดการยาเสพติดเนี่ยแนวทางการจัดการยาเสพติดบนโลกใบนี้มีอยู่เพียงแค่2ทางเท่านั้นครับทางแรกก็คือปราบปรามให้สิ้นซากทางที่2ก็คือนำผู้เสพเข้ามารับการบำบัดครับแต่ว่าการปราบปรามให้สิ้นซากนั้นหลายคนก็บอกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วคงจะต้องอยู่ร่วมกับยาเสพติดนี้ไปตลอดเพราะฉะนั้นองค์การสหประชาชาติเลยบอกนะครับว่าแนวทางในการแก้ปัญหายาเสพติดก็คือการนำผู้เสพเป็นผู้ป่วยและเข้ามารับการบำบัดครับเพราะฉะนั้นการปรับนโยบายยาบ้าจาก 5 เม็ดซึ่งภาคประชาสังคมที่ทำเรื่องการบำบัดยาเสพติดมองว่าเราก้าวหน้าไปไกลแล้วนะครับแต่ว่าการปรับนโยบายครั้งนี้มาเหลือ 1 เม็ดมันจะเป็นการถอยหลังในเรื่องของระบบการบำบัดยาเสพติดหรือเปล่าแล้วอาจจะมีประเด็นลุกลามไปถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยครับเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับกลุ่มภาคประชาสังคมที่ใช้ชื่อว่าเครือข่ายขจัดการเลือกปฏิบัติก็เป็นห่วงนะครับว่าการปรับลดการถือครองยาบ้าอาจจะทำให้แนวทางการจัดการปัญหายาเสพติดในบ้านเราถอยหลังแล้วก็อาจจะนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมด้วยก็เลยไปยื่นหนังสือต่อกรรมการสิทธิมนุษยชน เพื่อขอให้เป็นนกลไกท้วงติงไปยังรัฐบาลที่กำลังจะแก้กฎกระทรวงโดยเครือข่ายมองว่าเกณฑ์ในการกำหนดยาเสพติดนั้นควรจะเป็นนกลไกคู่ไปกับการยกเลิกทางอาญาแก่ผู้เสพแล้วก็ต้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของตลาดยาเสพติดรูปแบบการใช้ยาปริมาณยาที่แต่ละคนใช้ต่อวันแล้วก็รูปแบบการซื้อครับสำคัญที่สุดคือต้องให้เครือข่ายผู้ใช้ยาเนี่ยเป็นผู้ร่วมกำหนดปริมาณยาเสพติดในการออกกฎกระทรวงด้วยและการพิจารณาว่าจะเป็นผู้เสพหรือผู้ค้าก็ไม่ควรพิจารณาแค่ปริมาณการถือครองครับแต่ว่าควรพิจารณาในเรื่องของพฤติการหรือว่าเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญาผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อสิทธิความหลากหลายก็บอกด้วยนะครับว่าการที่นายกเศรษฐามีข้อสั่งการแบบนี้โดยที่ไม่ได้ใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ประกอบการตัดสินใจเสี่ยงครับที่จะนำไปสู่ผลกระทบต่อผู้ใช้สารเสพติดที่มีแนวโน้มจะถูกจับกุมในข้อหาครอบครองยาเสพติดโดยไม่รับอนุญาตหรือว่าครอบครองไว้เพื่อการค้าตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 145 วงเล็บ 5 มากยิ่งขึ้นครับ
อยากให้รัฐมนตรีสมศักดิ์อะค่ะ ท่านได้รู้บทบาทว่ากระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพชาวบ้าน ดูแลสุขภาพชุมชน ซึ่งผู้ใช้ยาก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่ได้มีหน้าที่ไปในการออกกฎหมาย หรือไปทำให้ว่าอันไหนควรจะ มีความผิดไม่มีความผิดอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่สากลยอมรับก็คือการจัดการปัญหายาเสพติดต้องใช้ Public Health Approach แล้วก็ Human Rights Approach ไม่ใช่เรื่องของกฎหมายแล้วก็ความเป็นอาชญากร ซึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุขจะต้องชูเรื่องนี้ถึงจะสามารถซื้อใจพวกเราในฐานะที่เป็นแบบประชาชนในประเทศได้
<laughs> คุณสุภัทรนาคผิวกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ตอบรับแล้วก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของเครือข่ายภาคประชาชนนะครับโดยมีการเตรียมที่จะทำหนังสือท้วงติงไปที่รัฐบาลเนื่องจากมองว่าการแก้ไขกฎกระทรวงนี้ยังเป็นเพียงการมอบนโยบายซึ่งยังไม่มีผลบังคับใช้ในเชิงปฏิบัติจึงยังพอมีเวลาให้ภาคส่วนต่างๆได้แสดงความคิดเห็นครับคุณสุภัทราก็แสดงความเป็นห่วงด้วยนะครับว่าถ้าผู้ใช้สารเสพติดถูกดำเนินคดีแล้วก็มีประวัติอาชญากรรมอาจจะกระทบต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็เสียโอกาสในการทำงานด้วยครับคุณสุภัทราก็บอกอีกว่าประเด็นเรื่องยาเสพติดกลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปแล้วนะครับที่รัฐบาลใช้เล่นกับกระแสและก็ความรู้สึกของคนโดยไม่ได้ใช้ข้อมูลเชิงวิชาการแล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็ชี้ด้วยนะครับว่ารัฐควรมีระบบบำบัดดูแลและฟื้นฟูผู้เสพสารเสพติดอย่างมีประสิทธิผลซึ่งต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากชุมชนและก็ภาคส่วนต่างๆครับ
ก็เห็นได้ชัดเนาะว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นการเมือง กลายเป็นประเด็นการเมืองที่ ใช่ไหมคะก็คือว่าเหมือนกับว่าเล่นกับกระแส แต่ว่าไม่ได้ใช้ข้อมูลทางวิชาการ หรือหลักฐานเชิงประจักษ์มาเป็น แนวทางในการออกนโยบายนะแต่ว่ามันเล่นกับความรู้สึกของคน คนก็รู้สึกว่าถ้ามีการจับผู้ใช้ยาไปเข้าคุกให้หมดเขาก็จะปลอดภัยใช่ไหมอาจจะคนในชุมชนจะรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่จริงๆมันไม่ได้แก้ปัญหาเลยเพราะเอาไปติดคุกไว้ ก็อาจจะสั่งซาไประยะหนึ่ง <laughs> คล้ายๆอย่างนั้นนะเดี๋ยวก็กลับไปในสภาพแวดล้อมเดิมวังวนเดิมมันก็ไม่ได้ต่างกันแต่ว่าประเด็นมันคือว่าควรจะมีระบบหรือ การบำบัดดูแลฟื้นฟูเขาอย่างมีประสิทธิภาพ